หากเหนื่อยนัก นั่งหยุดพักบ้างก็ได้นะคะ นั่งแล้วก็ไปต่อค่ะพี่น้องเอ้ย ไปอำเภอบ่มืดจักเทื่อนะคะ อำเภอสว่างแดนดินเนี่ยค่ะ ไปค่ะ สิพาไปชมบรรยากาศกำแพงสูงนะคะ หลังกำแพงสูงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จากป้อมยามเข้ามานะคะ มาบ้านพักเนาะ มาบ้านพักคุณวิรัตเด้อค่ะเด้อ ก็ไกลเติบอยู่เด้อค่ะ เข้ามากะบรรยากาศมีแต่ต้นไม้เด้อค่ะ กะร่มรื่นดีนะคะ บรรยากาศกะมีฮ่มมีเงาเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศร่มรื่นดีค่ะนะ นี่ก็ถึงแล้วนะคะ เลี้ยวเข้าไปเลย รถเพิ่นก็จอดอยู่เนาะค่ะเนาะ รถสตาร์ทไม่ติดนะคะ กลับกับเพื่อนก็เลยให้เมียมาส่งเนาะบัดนี้ ไปแล้วเด็กน้อยสองคนนี่ก็ได้ ลูกชายเพิ่นก็ได้ นายวโรดม เด็กชายวโรดมกับเพื่อนฝูงนะคะ วัยรุ่น วัยรุ่นกำลังสิไปเลาะหาเลาะนะคะ ได้จักรยานคันหนึ่งก็สิไปพากันไปเลาะแล้วบัดนี้ ถือไม้พร้อมนะคะ ย่านหมาพ่อเว้า พ่อกับแม่ก็มาซ่อมรถนะคะ ทีนี้ บ่แม่นซ่อมรถ มาเปลี่ยนแบตรถกันนะคะ ลูกชายเพิ่นก็ได้ พังแน่ๆ จักรยานนะ ซื้อแบบใดก็พังค่ะ ครอบยกแต่ล้อนะคะ ขี่ดีๆ โลกไม่จำเด้อค่ะเด้อ มักยกล้อนะคะ ยกอีกละ ขนาดจักรยานได้นี่ค่ะพี่น้องเอ้ย มอไซค์สิส่ำใดเนาะค่ะ มาค่ะ พากันเปลี่ยนแบตนะคะ งัดงัดแงะแงะเนาะค่ะ <laughs> ช่างจำเป็นเด้อค่ะเด้อ ช่างจำเป็น อุปกรณ์ก็ไม่ค่อยพร้อมนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือก็บ่ค่อยพร้อมเนาะจ้ะ แต่กะพอไปได้นะคะ พอถอดได้เนาะ มีประแจอยู่อันนึง <laughs> ช่วยกันงัด ช่วยกันดึงนะคะ เอาออกแล้วก็เอาลงใหม่นะคะ เอาของใหม่ใส่เนาะ เพื่อสิตั้งให้มันตรงนะคะ ตรงแป้นของมันเนาะค่ะเนาะ เราก็ต้องเบิ่งดีๆ นะคะ ต้องมีตัวช่วย เพราะว่าช่างจำเป็น <laughs> อันเฮาก็อยากฮู้นำหั่นล่ะค่ะว่ามันจะเป็นกับแบต หรือว่าที่สตาร์ทไม่ติดนี่เป็นเพราะหยังเนาะค่ะ ที่ซื้อแบตมาใส่เบิ่งนี่ก็ลองเบิ่งนะคะ เผื่อมันเป็นกับแบตเนาะ ในเบื้องต้นนะคะ เสร็จแล้วเฮาก็เอามาเปลี่ยน เปลี่ยนเองนะคะ เปลี่ยนเอง เพราะว่าอยู่ไกลช่างเนาะ พอดีเพิ่นเมือกับหมู่แล้วเฮาก็ได้มาส่งเพิ่นบัดนี้ หลังจากที่เปลี่ยนแบตนะคะ สตาร์ทบาทเดียวค่ะพี่น้องเอ้ย อยากแต่เสียเงิน เสียเงิน 2,300 แล้วก็สบายใจ สตาร์ทติดง่ายนะคะ เปลี่ยนแล้วก็สตาร์ทติดชึ่งบาดเดียวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้าน